สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่เคารพรักสุขุสุขคนครับผม วันนี้ก็มาพบพ้อกับช่องจารย์หลอดพาลุยครับผมมาเก็บ นางขี้เหล็กดักแด้ขี้เหล็กครับผม
ดูดิ
กำลังออกหลายครับ
พ่อวัดแล้วพ่อพ่อนี่มันก็บ่มี
หาอยากหากินตามฤดูกาลครับผม
ดูสิ
ปีหนึ่งมีหนึ่งเถื่อครับผมนางขี้เหล็กครับผม อย่างไรก็รอลุ้นรอชมเด้อครับว่าสิเดี๋ยวไหนหลายๆครับผมท่านผู้ชม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมีคนมาเห็นเข้า เก็บเก็บเก็บ
เอามาสู้เนี่ยไหน
นี่มองนี่ เต็มเลยดูดิมองนี่มันพวงเป็นพวงเลย ให้นอนนอนอย่าออกอย่าออก
ครับ
นอนปีน นอนออกนอนออกอย่าออกดิ นอน
กำลังมาครับผมท่านผู้ชม เก็บ ดักแด้ขี้เหล็กนางขี้เหล็กครับผม
ไม่น้องหน่อยเดี๋ยว
มากับลูกชายหลาครับผม สองคน
ไม่เยอะมากเลยอ่ะพ่อ
เก็บนี่ลายแถวนี้
ไหน
โมเห็นเลยบ่
โอ้โห พวงเลย เยอะเยอะ
เก็บเก็บ ยังน้อยบ่ได้ทอด
จะนายบ่ได้กิน บ่ได้ทอด
นอนตกปุกเปกปุกเปกอยู่ครับท่านผู้ชม นอนหลายหลายครับ ตกปุกเปกปุกเปกอยู่ครับ ตัวนอน กำลังกินครับกำลังกิน นอนกำลังกินใบ
มันหนีตื้อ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 
ครับผมท่านผู้ชมงานนี่โอ้ยครับ หลายหลายครับผมท่านผู้ชม
นอน
พอได้เก็บอยู่ครับ
นอนนอน
ล่างน้อยๆหนึ่งครับผม กล่องกับโฟกัสเลยกล่องก็ได้
อืมมีปลา
มั่วๆครับผม
ไปนั่งกัน
พาลูกชายมาเก็บ แมงก็เก็บเอาแต่แมงบงครับผมท่านผู้ชม มากเหล่นให้แท้ครับ คักนี้ลูกชายก็ได้
อืม
ครับ เก็บนำกันเด้อครับท่านผู้ชม
โล มันออกมันออก
เก็บไว้ไว้เก็บไว้ไว้ ที่คำก่อนนั่น
มาอันนี้มันมาตั้งตั้งหยัง ตัวนอน ร้อนแล้วนะ ขนาด
ทอดกินแซ่บๆกันครับ
โอ้ยหมดเตียงก็ไม่นะหมู
เขาให้เก็บเอานางขี้เหล็กครับเก็บเอาตะบงครับผมท่านผู้ชม
จะออก
ลูกไส้ก็ได้
ไม่เคยเห็นมัน
เก็บไว้ไว้เก็บไว้ไว้ เห็นบ่
น้องมันมันมีแต่จะออกอย่าออกมา จะเล่น เอามาหนึ่งนั่งบง เลยอ่ะ
ครับท่านผู้ชม
ฮะ แต่มัน มันเลยจะ มันจะเดิน
กำลังออกลายครับ
ฮะ
ฮะ ได้ลายเติบแล้วครับ ต่ำ
อยู่อยู่แถวแถวมีแต่หนอนมีหนอน
นอนหลาย มื้ออื่นแห่งสิหลายดักแด้ อู้ยแม่นหยังเนาะครับท่านผู้ชมเลย เต็มขาเต็มแข้งครับผม ตกลงมาเลยไต่ขึ้นคนครับ มีแต่นอนครับผม
มีแต่หนอน
แม่งก็พอได้อยู่ครับแม่งก็ได้ครับ
แม่พ่อ
ดักแด้ก็ได้
พ่อหลอด
เก็บไปเรื่อยๆครับผม
เก็บเร็วๆนะนะ พุงเยอะ
เก็บเก็บ
เยอะ
นี่ครับ มีหลายหลายครับผมท่านผู้ชม ลูกชายหิวน้ำนะบ่ได้ถือน้ำมาครับผม สิได้ออกเมื่อแล้วครับตาเนี่ย ลูกชายหลาหิวน้ำแล้วครับผม
ร้อนไปหมดเลย เดี๋ยว
แกครับผมท่านผู้ชม
สบายมันล่ะ
ได้มันปลาลงหันละ
เดี๋ยวตัด
ครับ
กระหายนะ
เล่นมันคืออะไรอ่ะ
พ่อ พ่อน้อง มันคืออะไร
นอนขี้เหล็ก
นอนขี้เด็ด
ขี้เละ
ขี้เละคืออะไร
นอนขี้เหล็ก
อุ้ย จับมันไม่ได้
นางขี้เหล็กดักแด้ขี้เหล็ก
ขี้ ขี้มัน
นะ
ขี้มัน
ครับผมท่านผู้ชม ได้พอได้ทอดครับผมมื้อนี้ ได้หน่อยกว่าเมื่อวานนี้ครับ ได้พอทอดครับผมได้ประมาณจานใหญ่หนึ่งนี่ครับ บัดเทื่อนี้ผมก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วเด้อครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ